สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่รักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับคุณครูเมธินีศรีแก้วคุณเช่นเคยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะนักเรียนเรายังคงเรียนรู้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวนะคะ จะเป็นการสรุปกิจกรรมที่ เจ็ดจุดสอง ท้องฟ้าช่วงเช้ามืดและใกล้ค่ำ ซึ่งในครั้งที่แล้วคุณครูได้กล่าวถึงแล้วนะคะ ผลของการสังเกตท้องฟ้าในช่วงเช้ามืดและใกล้ค่ำว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะมาสรุปกิจกรรมกันค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในเนื้อหานะคะ เรามาดูแผนผังประจำหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด เรื่องดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวกันก่อนนะคะนักเรียน สำหรับบทเรียนนี้ สิ่งสำคัญที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ ก็จะได้เรียนรู้ความสำคัญของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวนะคะ รวมถึงข้อมูลต่างๆของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวค่ะนักเรียน มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่สอดคล้องกับบทเรียนออนไลน์บทนี้นะคะ จะสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ว สามจุดหนึ่ง ตัวชี้วัด ป หนึ่งทับหนึ่ง ระบุดาวที่ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืน จากหลักฐานและข้อมูลที่รวบรวมได้ ตัวชี้วัด ป หนึ่งทับสอง อธิบายเหตุผลที่มองไม่เห็นดาวส่วนใหญ่ในเวลากลางวัน จากหลักฐานเชิงประจักษ์ ทบทวนกิจกรรมกันก่อนนะคะ ในครั้งที่แล้วเราได้ทำกิจกรรมที่ เจ็ดจุดสอง ท้องฟ้าช่วงเวลาเช้ามืดและใกล้ค่ำไปแล้วนะคะ ซึ่งจะมีวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการทดลองดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง แว่นดูดวงอาทิตย์ที่ทำจากแผ่นกรองแสงอาทิตย์ ชนิดพอลิเมอร์ดำ หรือแผ่นกรองแสงอลูมิเนียมไมล่านะคะนักเรียน ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญที่สามารถใช้เวลาที่เราต้องการมองดวงอาทิตย์ในช่วงเวลากลางวันได้นะคะนักเรียน เนื่องจากว่าจะมีการป้องกันแสงจากดวงอาทิตย์ที่จะกระทบและเป็นอันตรายต่อตาของเราได้ด้วยนะคะ สำหรับวิธีการทดลองนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้นักเรียนยืนบริเวณที่โล่ง แล้วหันหน้าไปทางทิศตะวันออกในช่วงเวลาเช้ามืด และหันหน้าไปทางทิศตะวันตกในช่วงเวลาใกล้ค่ำนะคะ จากนั้นขั้นตอนที่สอง สังเกตวัตถุที่อยู่บนท้องฟ้าในช่วงเวลาเช้ามืดและใกล้ค่ำ ขั้นตอนที่สาม บันทึกเวลาและวาดภาพวัตถุที่นักเรียนพบอยู่บนท้องฟ้าในช่วงเวลาเช้ามืดและใกล้ค่ำค่ะ จากในครั้งที่แล้วนะคะ เราได้บันทึก เวลาและได้วาดภาพการมองวัตถุที่เราสามารถสังเกตในช่วงเวลาเช้ามืดและใกล้ค่ำนะคะ ซึ่งเริ่มจากการวาดภาพในช่วงเวลาเช้ามืดก่อนนะคะ คุณครูกำหนดเวลาก็คือ หกนาฬิกา เป็นช่วงเวลาเช้ามืดนะคะนักเรียน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในภาพของเราก็จะมีดวงอาทิตย์ที่ขึ้นทางทิศตะวันออกนะคะนักเรียน ซึ่งดวงอาทิตย์จะอยู่บริเวณขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออกกำลังจะเริ่มเคลื่อนไปในตำแหน่งต่างๆนะคะ ก็จะเป็นภาพของการสังเกตวัตถุที่อยู่ในช่วงเช้ามืดค่ะนักเรียน ภาพต่อมานะคะที่คุณครูวาดลงไปในตาราง ก็จะเป็นการสังเกตวัตถุที่อยู่บนท้องฟ้าในช่วงเวลาใกล้ค่ำนะคะนักเรียน ก็จะกำหนดเวลาเป็น สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงเย็นนะคะนักเรียน จะสังเกตเห็นว่าดวงอาทิตย์เคลื่อนมาอยู่ตำแหน่งบริเวณขอบฟ้าด้านทิศตะวันตกแล้วนะคะนักเรียน นั่นแสดงว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกนั่นเองค่ะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ทบทวนกิจกรรมไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปกิจกรรมของเราในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทุกคนได้ร่วมตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของนักเรียนนะคะ เปิดไปหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะคะนักเรียน นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะเริ่ม ถามคำถามและตอบคำถามในข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ซึ่งข้อที่หนึ่งถามว่าในเวลาที่ต่างกัน ดวงอาทิตย์จะปรากฏอยู่บนท้องฟ้าตำแหน่งเดิมหรือไม่ คำตอบก็คือไม่นะคะ เพราะจะมีการเลื่อนไปตามตำแหน่งต่างๆ หากดูในช่วงเวลาที่แตกต่างกันค่ะนักเรียน นักเรียนสามารถเขียนคำตอบลงในแบบฝึกหัดของนักเรียนได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นโจทย์ในข้อที่สองถามว่า ดวงอาทิตย์จะอยู่บริเวณขอบฟ้าในเวลาใด คำตอบก็คือในช่วงเวลาเช้ามืด หรือ หกนาฬิกา และช่วงเวลาใกล้ค่ำหรือเวลา สิบแปดนาฬิกานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามโจทย์ถามว่า ช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า นักเรียนสังเกตเห็นวัตถุท้องฟ้าอื่นที่อยู่บนท้องฟ้าหรือไม่ คำตอบก็คือ จะมองเห็นดวงจันทร์และดาวบางดวงปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าค่ะ และคำถามในข้อสุดท้ายนะคะ คำถามข้อที่สี่ถามว่า สรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไร คำตอบก็คือ จากการทำกิจกรรม เราจะสามารถสรุปได้ว่า ดวงอาทิตย์จะอยู่บริเวณขอบฟ้าของช่วงเวลาเช้ามืดและใกล้ค่ำ ซึ่งในเวลากลางวัน เราจะสังเกตเห็นดวงอาทิตย์ได้อย่างชัดเจนอยู่บนท้องฟ้า แต่เราจะมองไม่เห็นดาวส่วนใหญ่ เนื่องจากแสงของดวงอาทิตย์จะสว่างมากกว่าแสงของดาว จึงทำให้กลบแสงของดาว เราจึงมองไม่เห็นดาวในเวลากลางวันค่ะนักเรียน สรุปความรู้ในกิจกรรมที่ เจ็ดจุดสอง ท้องฟ้าช่วงเช้ามืดและใกล้ค่ำ จะสามารถสรุปได้ว่า ช่วงเวลาเช้ามืดและใกล้ค่ำ เราจะเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏอยู่บริเวณขอบฟ้า เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เราจะเห็นดวงจันทร์และดาวบางดวงปรากฏขึ้นค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอการสอนจบแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนได้ทำด้วยนะคะ ซึ่งจะให้นักเรียนตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมการทดลอง ซึ่งจะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะคะ แบบฝึกหัดนี้จะอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของนักเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปแบบฝึกหัด แล้วส่งลงมาในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมก่อนส่งงานทุกครั้ง นักเรียนจะต้องเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ให้เรียบร้อย ก่อนส่งงานด้วยค่ะ เพื่อคุณครูจะสามารถตรวจเช็คและให้คะแนนได้ถูกต้องนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ของคุณครูเมธินี ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ